สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรื่องการลงไดรเวอร์สายโปรแกรมกับ Windows 11 นะครับผมที่เพื่อนๆได้ไปเนาะ เพื่อนๆท่านใดที่ได้ไปก็นำสายโปรแกรมดังกล่าวไปเสียบใน อุปกรณ์ของท่านนะครับ ก็จะมีเสียงขึ้นมา หลังจากนั้นท่านเช็คนะครับ เช็ค ด้านคลิกขวานะครับที่ปุ่ม Start นะครับตรงนี้นะครับ มาที่ Device Manager นะครับผม มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ แสดงว่า โน้ตบุ๊กกับ สายโปรแกรมของเรายังไม่รู้จักกันนะครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจสแกนซองสีขาวๆนะครับ ที่ให้ไปพร้อมกับแผ่นนะครับ บางท่านไม่มีที่เปิดแผ่นใช่ไหมครับ ท่านสแกนเข้ามาทางไลน์แล้วทางร้านก็ส่งไปให้แบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลย อันนี้เราทำเสมือนจริงให้ท่านดูเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เซฟครับ ท่านเซฟไปไว้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ อันนี้ผมจะเซฟไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ความจุประมาณ 10 เมกนี่ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วนี่แทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม ถือว่าตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านจำไม่ได้ว่าเอาไว้ตรงไหนท่านก็ไปเปิดโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ ท่านเซฟไว้บางทีไม่ได้จำใช่ไหมครับ หลังจากได้ไฟล์นี้มาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆไม่สามารถที่จะคลิกดับเบิลคลิกเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้ยังไม่ใช่นะครับ ให้เพื่อนๆ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Extract All นะครับ เขาก็จะถามไว้ตรงไหนแล้วก็ไว้ตรงนี้แหละนะครับ ที่จริงมันจะเปิดขึ้นมาเลยนะครับ หรือเพื่อนๆไม่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย มันก็จะโชว์โฟลเดอร์ตัวนี้ขึ้นมา โฟลเดอร์ตัวนี้มันจะไม่มี zip เนาะ ก็คลิกเข้าไปตัวนี้คือ ตัวที่เราจะใช้งานนะครับ เป็นไดรเวอร์นะครับ ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเขาถามอย่างนี้เพื่อนๆก็ตอบ yes นะครับผม แล้วก็กด next นะครับ จนกว่ามันจะขึ้น finish อย่างนี้นะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ เพื่อนๆครับ ก็กด finish ไป หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ปิดอุปกรณ์นะครับ ลองมาตรวจสอบที่ขวาที่ปุ่ม start ใหม่นะครับ ก็ไปที่ Device Manager นะครับผม ตอนนี้มันจะไม่ขึ้นเครื่องหมายตกใจละ คือคอมกับสายโปรแกรมนะ รู้จักกันแล้วให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปที่ port นะครับ ก็จะเจอสายของเรานะครับ อยู่ในคอม 4 อันนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆจะต้องจำคอมตัวนี้เพื่อที่จะไปใช้ในโปรแกรมวิทยุสื่อสารของท่านเนาะ หรืองานอื่นๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ซื้อสายโปรแกรมไป ส่วนโปรแกรมนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทางร้านเขาขายสายให้ท่านเนี่ยบางโปรแกรมเขาก็จะมีให้ แต่บางโปรแกรมเขาก็ไม่มีให้นะครับ ลองทักไปกับร้านแล้วกันนะครับ เขาอาจจะส่งลิงก์มาให้เพื่อนๆโหลดที่มันเป็นตัวฟรี แต่สำหรับเครื่องวิทยุสื่อสารโปรแกรมที่เป็น บางตัวที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายก็ลองติดต่อกันดูนะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกสนานครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ